One, two, three, come on!
สวัสดีครับ มาสู่เกมลิงชิงหลักนะครับ ชื่อนี้ชื่อว่าเกมลิงชิงหลักกฎกติกาก็คือว่า จะมีหลัก อยู่ทั้งหมด 6 จุดนะครับ 6 จุด 6 ตำแหน่ง เวลานักเรียนเล่นนักเรียนก็ต้องกำหนดนะครับ กำหนดเป็นจุดที่เป็นหลักไว้ให้มี1คนอยู่ได้1จุดนะครับ อันที่2ก็คือต้องมีลิงเพื่อที่จะมาแย่งชิงหาหลัก นะครับ และเราจะใช้ คณะกรรมการ1คน มีกรรมการ1คนในการที่จะ ส่งสัญญาณหรือให้สัญญาณเปลี่ยน หลักระหว่าง ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนะครับโดยอาจจะใช้สัญญาณของนกหวีดหรือการปรบมือ เป็นต้นนะครับสำหรับเกมกติกาการเล่นก็คือ จะต้องมี ทุกคนจะต้องเปลี่ยนหลักทุกครั้งในขณะที่คุณครูหรือว่ากรรมการมีคำสั่งนะครับ เมื่อเปลี่ยนหลักแล้ว ลิงก็จะต้องไปหาหลักใหม่นะครับ และเราจะจับคนช้า1คนให้กลับมาเป็นลิงนะครับแสดงว่าจะต้องมีลิงทุกครั้งเลยเพื่อให้นักเรียนหรือว่าเพื่อนๆจะต้องมีความกระตือรือร้นที่จะหาหลักหรือที่อยู่ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นนะครับ เล่น นี่เป็นลิงครับลิง ลิงห้ามร้องไห้นะครับเป็นลิง พร้อม เปลี่ยน ลิงตัวน้อยวันนี้เลย
ไปเลยน้องน้องเป็นลิง
มันอยู่ที่บ้าน
เอาละครับทีนี้รอบต่อไปจะมีเสียงด้วยมีเสียงลิงด้วย
พร้อมแล้ว
เออใช่
เปลี่ยน เปลี่ยนนะทุกคนต้องเปลี่ยนทุกคนต้องเปลี่ยน
มีเสียงลิงนะครับมีท่าทางลิงต่อไปท่าทางต่อไป ท่าทางต่อไปมีเสียงลิงแล้วก็มีท่าทางลิงนี่
มีท่าทางลิงนะครับ
เสียงลิงด้วย
อ๋อพร้อมแล้วเปลี่ยน เปลี่ยนนะเปลี่ยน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 แล้ว บางทีก็กลัวเสาจะหักนะครับระวังเสาหักนะครับ
ร้องเลยครับร้อง
อย่าวิ่งไปชนเสาให้หัก
เสียงลิงด้วยเสียง
รอบสุดท้าย เปลี่ยน
อ้าว
ได้ไหมพี่กิน ได้เศร้าฮักเหรอ
ต่อไป
ลิงสำหรับกิจกรรมเกมลิงชิงหลักนะครับก็จะมี สิ่งที่ นักเรียนจะได้รับก็คือทักษะของความคล่องแคล่วว่องไว ทักษะของ การเคลื่อนที่นะครับความสัมพันธ์ระหว่างการคิดกับการเปลี่ยนทิศทาง แล้วก็การที่จะเอาตัวรอดหาหลักใหม่ให้เรามีตำแหน่งนะครับ มีใช้ทักษะของความสัมพันธ์ของร่างกาย แล้วก็ การที่เราอาจจะเพิ่มในเรื่องของกิจกรรมท่าทางนะครับเช่นคนเป็นลิงอาจจะเพิ่มเสียงหรือว่ามีการทำท่าทางท่าทางลิง นะครับเพื่อความสนุกสนานนักเรียนสามารถที่จะนำไปปฏิบัติและไปเล่นได้นะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือการคำนึงถึงความปลอดภัย ในเรื่องของการ ที่จะ เกิดอุบัติเหตุนะครับเราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยสำหรับวันนี้ในกิจกรรม ของเกมลิงชิงหลักก็ขอจบการ เรียนเท่านี้ครับ สวัสดีครับ